ครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนอันนี้เขาเอิ้นหญ้าหยังหนอผมก็งงคือกันเลยหญ้าดอกดอก ผมเอิ้นหญ้าดอกนี่แหละ แต่ภาษาไทยเขาเอิ้นหญ้าหยังเนี่ย นี่ผมเสียไว้แล้วเอาเสียม เสีย เสียหญ้าไว้ ผมจะเอาไปให้หมูป่ากินครับผมรู้สึกว่า หญ้าดอกดอกนี่มันกินดีดีผมเคยเอาให้มันกินแล้ว นี่ เข้ามาคอกหมูป่า เสียหญ้าไปสอง สองถุงแล้วครับ ถุงหนึ่งน้ำมือผมนี่อีกถุงหนึ่งผม ผมยกมาว่างไว้ในเทิงขอกมันท่านเดียวให้ อ่าว่างก่อนนี่นี่เขาก็เกลือมันแล้วล่ะ เห็นผมมามันแตกสวดสวดมาล่ะมีอยู่สามตัวนี่นะครับ พอตัวนี้ สองตัวนี้คือแม่พันธุ์มัน ตัวนี้หูซึกว่าที่ท้องแล้วล่ะ อ้าว เอาหญ้าดอกดอกนี่กินมึงอีหละลองมึง ว่ามันกินดีขนาดไหน อ้าว กิน เอาทางนี้ ทางนี้ทางนี้ เอาทางนี้ ทางนี้ เสียมากครับภาษาไทยเขาเอิ่นอย่างดอกแต่ว่าภาษาบ้านเขาผมเอาเสียมเสียมา โศกมาโลดโศกมาทั้งหากทั้งหยังมันให้มันกินเอา อืมมันกินอยู่ครับ มันก็สิ เป็นสารอาหารชนิดหนึ่งนะครับมันมีหญ้านี่ สัตว์ตัวใดกินหมูเห็ดเป็ดไก่งัวควายสร้างมากินหมดครับมีแต่ มีพลังหมด เป็นสารอาหารชนิดหนึ่งที่ดีที่สุดนี่หญ้าดอกนี่ก็กินมักดี มันกินได้คำใหญ่ๆนะครับมันมันเหล่ามาถึง หากมันเอาเสียมเสียเอาเสียเอามันก็ เวลามันกินมันก็สิกัดกินยำไปเรื่อย มันมีค่ายครับอย่างหน่อยๆมันก็เอาหากถิ่ม นี่ตัวพ่อนี่ก็กินบางอย่างดี มึงมันสวบเอาสวบเอา เวลาเอาให้ก็เอาไว้ห่างๆกันครับ บ่ต้องมันสิแย่งกัน หมูตัวใดตัวใหญ่มันก็สิ คู่ตัวน้อยๆตัวน้อยๆก็สิแล่นบ่ค่อยได้กินหรอกมันต้องเอาไว้ห่างๆกันมาทางนี้อีลานี่เอ้าอยู่ห่างๆเขานี่ อ่ากินเบิ่ง อยู่ห่างๆเขาไว้ เราตัวเล็ก อ้าวกิน มันเห็นตัวอื่นแล่นมามันก็หูสัญชาตญาณมันมาทางนี้ก็ได้เอามาทางนี้ มาท่านมาโยนไว้ก็ได้ครับโยนไว้ห่างๆกันไว้ เดี๋ยวมันก็มาเองมัน โยนมาทางนี้น้ำเอา ไป กินเลย โอ้ยขนาดมันกิน ผมเกลือ ห้ำเกลือเข่าไปแล้วเนี่ยครับรอบหนึ่งนี่ทั้งต้มผัก ต้มผักบุ้ง นี่ หอยมันกิน กินจนหมด มันยังไม่กินยาได้อีกสบายสบายเลย แต่ว่าหมู ขันคุ้นมันดีๆครับให้อาหารตาม ธรรมชาตินำ ดัดแปลงเนี่ย มันก็สิสมบูรณ์ดีครับเพราะว่ามันเป็นหมูป่าเนาะครับมันอยู่ในป่าในดงมันก็หากินผักกินหญ้า เฮาก็ต้องเอาของป่าป่าดงๆมาเสริมมัน สิให้แต่หัวอาหารอย่างเดียวมันบ่อันนี้หรอกครับ ใหญ่อยู่แต่มันก็บ่ สมบูรณ์แฮง เบิ่งมันกิน อ่า กินเอา สิงงแน่นะครับกล้องผมถือไปนำย่างไปนำคุยไปนำ อ่า นี่ตัวนี้รู้สึกว่าสีทองครับทองมันสีป่องๆจังหน่อย นั่นกูสิลงไปในขอบมันสิเรียนบ่ เอาอีละ อ่ะ นี่ทองมันสี ใหญ่ๆจักหน่อยครับมันเริ่มทองแล้วหมูตัวนี้ แม่พันธุ์ นี่อันนี้พ่อพันธุ์มัน ถ้ามีลูกนี่เขาไก่มันบ่ได้ครับ แต่เผอิญว่าลูกมันผมขายไปหมดแล้ว ก็เลยสามารถลงมาสัมผัสชีวิต ไกลๆ นี่แม่นี่ อย่าย่านนี่ล่ะอย่าย่านกินเอา มึงอย่าแลนตำกูเด้อ <laughs> ใครแม่นมีลูกมันแลนตำแล้วครับเขามาไก่มันจะซ้ำนี่มันแลน มันหวง สัญชาตญาณของแม่เนาะครับเนาะมันก็จะหวงลูกหวง พันธุ์มัน สัมผัสชีวิตใกล้ๆตัวหนึ่งอ่ะย่างมาอีละ คุณ <laughs> กินไปโอ้ยอย่าเลียน มันท้อง พอพันธุ์สวยครับหมักไงเลยอย่ามาเอาเอา มีอยู่สามตัวนี่นะครับผมเลี้ยงไว้อย่างนี้มันออกลูกยามใดมันสิออกไล่เลียกันทั้งแม่สองแม่ กะ ได้เทื่อละสิบกว่าตัว พอหมูป่าของแท้มันสิออกลูกบ่ค่อยดกครับอย่างไรกะบ่เกิน แม่ละห้าหกตัวเจ็ดตัวแล้วแต่ บ่ถึงสิบหรอกครับถ้าหมูแท้ๆคันหมูผสมเป็นหมูกระโดนหมูนั่นหมูนี่เนี่ย ลูกดกครับ แม่หนึ่งยังต่ำกะโอ้ยัง หลายขึ้นบุละสิบกว่าสิบสองสิบสาม ยังต่ำกะห้าหกตัวของมัน แต่หมูป่าแท้ๆนี่ ลูกบ่ค่อยดก ครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามส้มจนจบนะครับกับอย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดตะไคร้ให้ป๋าเขิ่งเซิ้งแซบไปด้วยครับพอกันไหม คลิปหน้าครับ มื้อนี้สิมี หาเบิงเป็ดเบิง ปลาละครับบ้านนี้ โอเคครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ